มาทุกคนเราจะมาปอกทุเรียนกันนะคะ อันนี้ก็คือ ทุเรียนที่เราได้มาวันก่อนนะคะ ได้มาหมู่ว่านนี่พี่น้อง ป้าไว้คืนหนึ่งมื้อนี้ก็เลยให้พ่อใหญ่ปอกให้นะคะ ได้รู้สึกว่ามันเริ่มมีกลิ่นแล้วค่ะทุกคนค่ะ มาดูนะคะ
เดี๋ยวมันเน่าไรกูสุ
<laughs> พ่อใหญ่ว่าย่านมันเน่าก็เลย ปาด รอดูทุกคน ผัวกับเทิงเฮ็ดไห้เทิงจมพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่บ่นจนหูซา ทุเรียนลาดำ เราจะไม่ตัดเราจะถ่ายไปเรื่อยๆ โอ้มือเจ้าคือทรหดแถวพ่อใหญ่
โอ้ หมดข้างหน้ามือก่อน
<laughs> ถุงมงถุงมือว่าใส่เลยเนาะค่ะ
มอ
โอ้กลิ่นหอมอยู่นะ ทุเรียนชุมพร เดี๋ยว หืม ไม่ใช่แล้วมั้งหอมจังอะหอมอยู่เด้อ
จำใส่ไหม
เอา เดี๋ยวหยุดก่อนนะทุกคนเดี๋ยวจานก่อน ว้าวอุ้ยว่าบ่ได้เด้อเธอ
ว่านะ
เนื้อ เนื้อดีแต่พ่อค้าคะคุณทำหลุดมือค่ะ
เบิ้งมัน โอ้มือสั่นๆทุดๆๆทั่ว จังก็ได้สิ
เว้าบ่ม่วนเลยไอ้ยันนะ
จะได้กินเอานี่ให้นี่
ห่วย เมียเว้านำดีดี กิ่งเป็นยังไกลแถละอ้ายก็ถอยมันขึ้นมาเลยที่ละเอออืมบอกเรื่องกับทะเลาะกันเด้อค่ะ ว้าว โอ้โหโอ้โหย อือหือ ไหนเธอเธอป๊อด นี่เขาเรียกทุเรียนอะไรนะพ่อ ลาดำอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหนูถ่ายรูปก่อนตรงเนี้ย นี่เธอโอ้โหเธอ คือดี หืมหอมดิ ป๊าดกลิ่นหอมมากโอ้โห หลังจากที่โดนพ่อใหญ่บ่นเราก็เริ่มแน่ใจแล้ว เมื่อเราได้ปอกทุเรียนออกมาแล้ว
แมว
อันนี้ป้าไว้คืนหนึ่งพี่น้อง ทุเรียนมาวันที่เท่าไหร่นะยี่สิบห้า เออทุเรียนมายี่สิบห้าวันนี้วันที่ยี่สิบหกปอกวันที่ยี่สิบหกค่ะทุกคนทิ้งไว้หนึ่งคืน เอาไว้ในกล่องอันกล่องอาหาร ที่มันเก็บความร้อนหน่อย
กล่องของเขา
เราจะได้กี่ภู สำหรับเงินสามร้อยสามสิบเก้าบาทของเรานั้น มาลุ้นกันค่ะทุกคนค่ะ ทุเรียนชุมพรคิดถึงชุมพรมาก สมัยไปเป็นเซลล์อยู่ใต้ทุเรียนทุเรียนใต้คือร่อยแรงนะทุกคนนะ
เบื่อทุเรียนอยู่หันนะ
<laughs> ไปเบื่อทุเรียนอยู่โอ้โห คุ้ม ว่าไปพี่น้อง อยู่มุกดาหารแต่เราได้กินทุเรียนชุมพรจ้ะ โอ้โห เลิศ ดี สมกับสามีบ่นอยู่นะคะ สามีบ่นนี่ตัวนี้อุ้ยยังเหลืออีก เออยังเหลืออีก นี่นี่คือสามสิบเก้า สามร้อยสามสิบเก้าคือสามภูภูละหนึ่งร้อยแล้วก็อันนี้ก็คืออันที่สามสิบเก้าค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะคือดี ดีแห้ง โอ้ย เลิศ